ตำรวจตรีสมควรเอี่ยมสำอาง
สวัสดีค่ะวันนี้วันเท ทองหล่อค่ะ
พระนาคปกองค์ที่สอง
ทำไมเนี่ย
คุณแม่ทุเรียนเอี่ยมสำอาง
มาค่ะวันนี้วันเททองหล่อคนเยอะมากปีนี้
นาคปกองค์ที่สาม แล้วก็องค์ที่สี่คุณแม่ผ่องศรีวชิโรไทยได้เข้าถวาย
นี่ค่ะ เรามาทำโรงทานหมดแล้วค่ะ
พระนาคปก
วันนี้ทำยำหนังหมูค่ะ
ขอเชิญท่านอมรสมงามอัยการสูงสุดภาคสาม
กระท้อน สองเครื่องค่ะ แล้วก็ขนมจีนทุกอย่าง
ได้เข้าถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเจดีย์
ขายหมดก่อนเลยค่ะ
ขอเชิญท่าน
ค่ะ
คมคเนหงธนนันท์อัยการอำเภอปากช่องได้ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดนครราชสีมา
ลอยอังคารหมดเจ้าค่ะ ไม่ได้บรรจุเลยเจ้าค่ะ ค่ะ
เข้ากล้อง ค่ะ
หาของ
เอาสาวๆเดินเลยแถวนี้กันแน่
ไปทางไหนกันช่วยคิด
ฮะ สาวๆเดินเลยแถวนี้
ฮะ
เข้ากล้องหน่อยค่ะ
องค์ที่สอง ท่านพันตำรวจเอกเจตบัวทิพย์ได้ถวาย องค์ที่สองพระเจริญชัยมงคลคาถา
นี่จะมีนี่นะคะ
องค์ที่สามขอเชิญคุณประทีปคุณอรุณีแก้วนันท์
นี่ค่ะ
ได้ถวายองค์ที่สาม
เททองหล่อค่ะ
องค์ที่สี่ขอเชิญคุณพยูนกิจธนมณิกา
นี่ค่ะ
ได้ถวายองค์ที่สี่
นี่ค่ะ
องค์ที่ห้า พันตำรวจเอก พัฒพล
จะเป็นโควิดก็ตอนนี้แหละค่ะคนมากเบียดกันเลยค่ะ
สุภาพร พร้อมด้วยคุณนายองค์ที่
เยอะเลยค่ะ
ห้าขอเชิญเจริญพรพระเจริญชัยมงคลคาถา
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
องค์ที่แปดขอเชิญร้านทองหวย
ขอบคุณค่ะ